สวัสดีครับผมกลับมาพบผม newzkung กับการ review เกม Dokapon part ที่ 17 แล้วนะครับ ภายแล้วตัดจบไปเพราะว่าจู่ๆก็มีเสียงดังตื้อขึ้นมา ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นได้นานแค่ไหนนะครับ เริ่มเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้ เกมเริ่ม hang error อะไรของมันใหญ่แล้ว <laughs> กรีด ก็ถ้า มันไปต่อไม่ได้ก็คงจะหยุดแค่ เท่าที่ทำได้นะครับ ก็ขออภัยท่านผู้ชมที่ติดตามมาด้วย <laughs> ก็จะพยายาม cast ต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ โอเคไปต่อกันเลย เอาเลยต่อดีกูลืมแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกูข้ามวันไปวันหนึ่ง จำได้ว่ามัน บอสมันหลับอยู่มันหลับอยู่ใช่ไหม เจอตัวนี้บ่อยจังเลย
やあ、こんにちは。
สวัสดีจ้า เอาไข่มุกนินจามาให้ใช่ไหม thank you
死にたいやつはかかってきな。
เมืองแม่งปิดไม่ใช่มอนแม่งหลับหมดเลย มันก็โชคดีมันหลับตอนเนี้ย มันถึงมันโชคดีไม่ใช่เราโชคดี กรรมแล้ว แล้วดู <laughs> ชิบหายแล้ว เดี๋ยวนะ กูขออย่าออกหนึ่งไม่สุดโอเค ไปวนลูปมันเลยสัก ข้างล่างไหม เนี่ยเป็นวนลูปมันเนี่ย อีลัสไซยะ ฮัลโหล มันขึ้นแล้วซื้อดูดิ เวทมีเวทที่อะไรให้กูซื้อบ้างไอเทมเดี๋ยวกันนะ เวทก่อนเวทก่อน ดูด HP ใช่ไหม กูมีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้ ผิดอันอันนี้ ผิดอันนี้โอเค อันนี้โอเคนะโอเคโอเค เวท4,900เวท2,500กูเวทครบเลยดีกว่า2,500 4,900ใช่ไหม ก็คือ5,000โอเคเราซื้อเวทนี้ โอเคส่วนเวทนี้เรามีแล้วใช่ไหมโอเคแล้วเราซื้อของ ไฟลด ability 4อันพายุทำเหี้ยอะไรได้ก็ไม่รู้ ไฟน้ำแข็งโอเคไว้เวทกูเยอะกูจะยิงแม่ง ถล่มให้ราบเลยบ๊ายบาย ทีนี้ก็เดิน49ลองคิดเองเลยนะ ไม่รู้ทำเหี้ยอะไรข้างล่าง ก็ไม่ดู แม่ง แก้พิษแล้ว เอาไงดีวะ อย่าไปฆ่ามันละ แล้วกูมีอะไรบ้าง กูมี2อันแล้วเหี้ย อ่านไม่ออกด้วยว่าทำเหี้ยอะไรได้ 39ฮึบ ชิ ถึงบ่ ฮึบไม่ถึง ลัดเวอร์ มา อันนี้จะมีของดี
いらっしゃいませ。
มาคิด ไงไปเปิดในป่าเนี่ย1 2มีก้อนหินเดียวก้อนหนึ่งที่นี่ทำอะไรได้วะสร้อยคอพันปีเรื่อง49ยัดโด4 เหรียญ459อีเหี้ยแล้วเมื่อกี้มันไกลอีก9 4หรือ5วะ ไม่ได้มองอีกเวรกรรมเลยไปเลย มีอะไรบ้างในตัว8อย่าง ล้นยังวะ ของมันจะล้นอยู่แล้ว โอเคซื้อไปเรื่อยๆนิดนึง ขโมยตังค์ถูกจังวะ เหรียญ หินบัง ซื้ออะไรดีวะ59นะ หมดแล้วโอเคหมดแล้ว ดูดวงปวดแมวโอเคบ๊ายบาย
てめえら皆殺しにしてやる。
อะไรเอ่ย โอ้ยจะไล่อะไรกัน10วาร์ป โอ้ <laughs> เย็ด กูว่ากูโชคดีกูจะไม่เข้า โอ้โห โอ้โห มีอะไรบ้างนะไม่มีเหี้ยอะไรเลย9โอเค ได้ข่าวมันเรียกบอสไปแถวนี้ ตัวอะไร แล้วก็ไปสิครับจะอยู่ทำไม <laughs> ไปหามันเลย มันคงไม่วับมาแถวนี้ เนอะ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  เกนกาวัด
食らいやがれ。
วัดเคแล้วเพ่ ฟ้าผ่า6 3นี่ไม่โดนเว้ย แม่งน่าจะใส่ skill 19แล้วฮาเลย กูอยู่ข้างในอ่ะ ในดันอ่ะเอาไงดี09เย็ด เลือก9เลือก09โอเค เดี๋ยวสำรวจเนี่ย1 2 3เอาสุดก็69โอเคช่างมันไม่ได้ก็ไม่ได้2 3 4 5 6 7 8 9 10 9นะ ใช้กันหรือ จะไม่ใช้39 7 8 9น้อยเหี้ย1 5 1 2 3 4 5โอเค59 59 2โอเค ลงนี่แหละ จะมาเก็บไว้ก็ไม่ได้แม่งมอนหลับหมดทุกตัวเลย โคตรเซ็ง
てめえら皆殺しにしてやる。
อะไรมีกีตาร์เนี่ย เมื่อกี้อาจทำไม่ผิดนะ21ใช่ไหม แม่งมอนระบบมาตรงนี้ ติดพิษด้วย คือมันจะเยอะไปไหน คือทำอย่างนี้มันจะช่วยไอ้อ้วนมากกว่านะ พูดอะไรของมึงเนี่ย <laughs> รัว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 เลยแต่มันป้องกันเยอะ กูมีอะไรบ้างกูเช็ครอเวลาเลย ปั๊มตาแม่งเลยเออแม่งตุ้มตี เวฟ แอทแทกเพิ่มเยี่ยมโอ้โห82โหสัตว์ ออก2ออก4ไปนะ5เยี่ย เอาได้ฮะเอา5ดีละ5ขอบคุณมากรัวฆ่าแม่ง โอ้โหโห มารับโอ้มีคนช่วยด้วย จิบจิบ ตะกี้ทีเดียวขาดกระจาย 39เยี่ยมมันหลับในดีอย่างนี้เอง
こんなものか。
196แต่นิดเดียวเอง22,000แล้วก็ได้แล้วก็6นิดเดียวน้อยจังเลย แต่ก็โอเคอะ โอเคอะ ก่ออะไรเชียว18เหลือ71เป็นกรรม จะตายเพราะพิษแน่ ไอ้ก็ เป็นก็
ガバッといただき。
เย็ดโดโดเงินกูอีกโดทุกคน เย็ดไม่ทุกคนโดผีไม่ได้กรรมเบย โอเค เหรียญ5 59ใช่ มี59 1 2 3 4 5บ๊ายบาย ยันตัวตายได้อีวัน
死にたいやつはかかってきな。
เด็กก็เด็ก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  โอ้ยเย็ด มีอะไรอีกบ้างเช็คทุกรอบครับ สไตล์เดิม ยัง ฮึบ9โอเคไปไหนได้บ้างเขาช็อปได้เยี่ยม เข้าไม่ได้โอเค ไม่เข้าก็ได้วะ มอนข้ามไม่ได้เก็บไอเทม โอ้คุณ หินก็บังคุณได้ใช่ไหมหรืออย่างไร
おろろ。
แล้วนี่ร้องไห้ทำไม <laughs> จะตายแล้วเนี่ย ใช้ไอเทมเลย
何かいい手はないか。
อะไรใช้ไอเทมทำอะไร3 เหรียญกูหนีแล้ว จะบอกกูไม่อยู่แล้วใช่ไหม โอ้
いらっしゃい。
พักโรงแรมเย็ด อยู่ตรงนั้นไปเลยนะ อยู่ยาวๆเลยนะ เอาไปอีกอันหนึ่ง อยู่ไหนเอ่ยมันจะไปไหนได้ซ้าย มึงเตรียมตัวโดนไปเก่าโรงแรมไปแค่นี้นะ 100%ด้วย ผี19เจ๋งเป้ง59กล่องวิเศษ โอเค เก็บไอเทมไว้กล่องวิเศษมันทำที่อะไรไม่ก็ได้ผี คือไม่ใช่ทำที่อะไรไม่ได้มันเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้ายไม่กล้าเล่น
死にたいやつはかかってきな。
ติดลบ50,000ขึ้นมาแสนนึงขึ้นมาสวยเลย ฆ่ามันเรายังฆ่าไม่ได้อีกตาย โอ้โห เมืองนี้อ้วนหายหมดอะ แต่แม่ง โอ้วัด จานดับแวว เหมือนเดิมเลย <laughs> ตังศูนย์ อะไร คุณน่ะจะจำไม่ได้มันคืออะไรร้านค้าปิดหมดเลยใช่ไหมไม่ใช่ เซฟ โอเค โอเค คราวแล้วก็เจอไงแต่จำไม่ได้ว่าเกิดอะไรขึ้น เข้าเมืองตัวเอง มีกว่านี้เหรอ ไปได้แค่นี้จริงเหรอ อ่ะเมือง
これはこれは。
มาขอตังค์หน่อย วู้เยดโด100,000เยด เอาเลยขอบคุณที่100,000เอาไปเลยพัฒนาเมืองให้เลย เยด เยด19 19 19 19เดี๋ยวจะซ้ายขวาลง ออมอนตื่นแล้วโอเคเลยแปลว่าทำสินหมดแล้วนี่หว่าทำสินเดือนเดียวแล้วกู จะโด แล้วมันก็ต้องย้อนกลับไปเข้าโรงแรมใหม่ หรือเปล่า ถ้าเกิดทันถ้าเกิด ไอ้ผีมาไม่ทันนะ
グギ。
เอชิ เย่ รุนแรงอะรุนแรง784เยส เวลสูง200กูจะควรทำอะไรต่อไปดี แม่งมาข้างล่างกูเลยต้องหนีข้างบน29กลับเมือง โคเนวะโคเนวะ
これはこれは。
ขอตังค์หน่อย คนมาก พัฒนาไปเยี่ยม บายบาย ใคร เซฟ เจ้าเป็นใคร เราเป็นใคร เฮียอะไรเนี่ย
うん、嬉しい。
What the fuck กูโดนได้ เกิดอะไรขึ้นกับกูน่ากลัวมากเลย
さてと、そいつをぶっ殺そうか。
ไอ้เหี้ย น่ากลัวมากเลย จะยอมกันมัน ศาสตร์ ไม่ข้ามไอ้อ้วนมาศาสตร์เจงเบยเซงเบย
どこにしよっかな。
อะไร โอ้ สวยงามมาก วางก็ดังด้วย เยี่ยม ต่อไปก็มาเวล29ไม่เก็บอะไรวะ ต้องหนีผีกันก่อน เย้ขโมยตังค์
おろろ。
18ซ้ายขวาซ้ายขวาไม่มีใครได้แค่นี้แหละ
いらっしゃい。
เฮียอะไรเนี่ยกูมีตัวอะไรตามหลังมาเลย เอาไงดีวะ แล้วมันตามมันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมวะ ยังตามมาด้วย
パンパカパーン。
ใครวะ1 2เซฟ เอาตังค์กูไปเท่านี้ฮะ มันเอาตังค์กูไปแล้วได้ตังค์มาวะงง อะไรวะงง อ๋ออะไรสาธารณะ โดนอะไร ไม่ได้สถานะยิงโจมตีเวทหนึ่งครั้ง เลือดละหนึ่งชิบเป่งนะ อีอ้วนเลือดละหนึ่ง ไม่ใช่ หลัง เหลือหนึ่ง นะ ไม่ต้องเลย ชิชะ ชิ <laughs> ลาก่อนอีวัน อีวันไหน ดับไปซะ อ๋อ บอกโดนหนึ่งก็ตายแล้ว บายบาย เอามาระวังตัวเองตายด้วยนะ ไอ้เหี้ย ขอ save ก่อน save อยู่ไหนวะ ฮะ save หาย พกก็ได้วะ 49ไม่ได้ไม่ เร็วแล้ว เข้าได้ไหม ได้ <gasps> ไก่มาวางไว้ อย่าเพิ่งดิ ไก่มาวางไว้วะ เก้า ไก่มาวางไว้วะ
いらっしゃい。
พักเดี๋ยวนี้ โอ้ สี่เทิร์น เจนกายยิงในวันนั้นกูตายฮะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ชิบหาย ยอมตายได้ปะ แล้วเดี๋ยวก่อนมันจะโดนอะไรกูไปบ้าง ไอ้อีเนี่ยมันจะไปไหนบ้างไอ้นักกล้ามเนี่ย เสียไปมึงเสียแต่ตังค์ ไม่ยังตามอีก
死にたいやつはかかってきな。
80,000เลยแล้ววะ10 ตาเลยเย็ด เอ็ดเค เอาอีนักกล้ามมาทำไมวะ อันนี้รอด 9เอาไม่ วันหลุม ฟ้าผ่าสัตว์3 turn 2 turn โอเค โอเค
てめえら皆殺しにしてやる。
เพราะมึงคนเดียวเลย ดีนะตังค์ส่วนใหญ่กูอยู่ในธนาคารหมดแล้ว ยึดเมืองเต็มเลยโดนไปโอ้110 19ไอเทม คาถาแก้ผิดแก้สถานะ อีนักก้าวนี่มาทำเฮียอะไรกันแน่งง
てめえら皆殺しにしてやる。
แต่ในลายมิดขี้ไปอยู่บนหัวมึง ปึ๊บโอ้ วนโลกวนวนวน แล้วก็ไปฟื้นคืนเอสพีอะไรอย่างของมัน29เก็บเวลแม่งเลย โอ้เจอตัวอะไร ขอบคุณมากเอาไอเทมมาให้กู
やあ、こんにちは。
มา ขอบคุณมาก19เนี่ยที่19 1 turn โอเค ยังอยู่นะ มีตังค์ที่หาย โอเครับได้19เก็บเวลแม่งเลย มีนักก้าวทำไมวะไม่เข้าใจ เสียงหายอีกแล้วใช่ไหม
さてと、どいつをぶっ殺そうか。
ปีกมัน ตึงตึงชื่อ
ガバッといただき。
ความเธอกันนะพี่โอ้โดตังกูอีกแล้วไม่มีตังค์ให้โดแล้ว112ยังจะโดอีกเวรกรรม9 9เก็บเวลครับ มันอยู่ข้างล่าง มึงอย่าบ้ามาแล้วกัน yes ฮึบ ก่อนมันบ้ามาวะ อย่าบ้านะอย่าบ้านะ ต้องมาลุ้นกันทุกรอบเลย F7 อ๋อได้เดินแล้ว ผิดหายด้วยเย้
何してたんだっけ？
มันไปไกลๆด้วย29ว่า ผิด อีนักกามาทำไมวะยังไม่เข้าใจเลย ดี ไก่ กูเหมือนกูแค้นอีอ้วนมากเลย อยู่ในว่าเฮ้อ ไก่เจอแล้ว <laughs> บาย ไก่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  ไก่โอเค 69โอเคซื้อของ ซื้อไม่ได้โอเค ง้อก็ได้ กลับเพื่อนตัวเอง เอาไง
これはこれは。
เอาตังมา เจ็ด 6,000 <laughs> เริ่มรวยแล้ว
さてと、そいつをぶっ殺そうか。
นะเดี๋ยวโต โอ้อย่าบอกด้วยอ๋อไม่ว้าโอเคติดสถานะสุ่มสถานะโอเคถ้าเวลอื่นมันคืออะไร กูจะโดนอะไร ไม่เอาลด speed โอเคคืออะไร speed กูทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว นี่โดนอะไร ลด magic โอ้เยี่ยมเลย ไม่รู้ว่า magic มันดียังไง กูจะโดนอะไร อี เอี้ยทำอะไรอ่ะ โอ้ยเมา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 กูเมา <laughs> กูเมาแล้วเหรอ โอ้ ดักหน้าไหม จานดับแล้ว กูตกอันดับแล้วร่วงกล่าวไม่ร่วงเลย เย็ดเหลือ300,000โอเค ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับเพื่อใหม่โอกาสหน้ากับผม newzkung ได้ใหม่ตอนนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย